คุณเชื่อว่าแค่ทำงานหนักมากพอแล้วเงินจะตามมาเองใช่ไหมครับ สังคมสอนเรามาแบบนั้น เราทุ่มเทเวลาส่วนตัวและสุขภาพทั้งหมด เพื่อหวังว่าสักวันจะรวยขึ้น ผมจะบอกว่าการทำงานหนักเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ไม่ใช่กลยุทธ์สู่ความมั่งคั่ง การทำงานหนักโดยไม่มีกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด มีแต่จะนำไปสู่ภาวะหมดไฟ Burn out และความเหนื่อยล้าทางการเงินครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ห้า ข้อการเงิน ฉลาดเกษียณนะครับ คนที่รวยจริงๆ ไม่ได้ทำงานหนักที่สุด แต่พวกเขาทำงานฉลาดที่สุดครับ พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้แรงกาย และเมื่อไหร่ควรใช้เงินให้ทำงานแทนเรา การหลุดพ้นจากวงจรการทำงานหนักไปจนวันตาย เริ่มต้นจากการแก้ความเชื่อผิดๆเหล่านี้ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า ความเชื่อผิดๆเรื่องการทำงานหนักแล้วจะรวยเอง ที่เป็นตัวฉุดรั้งให้คุณติดอยู่ในกับดักของการแลกเวลาด้วยเงินไปตลอดชีวิตครับ ความเชื่อผิดๆที่ หนึ่ง เกมที่ค่าตอบแทนต่ำ หนึ่ง เชื่อว่าการทำงานล่วงเวลา โอ ที คือทางลัดสู่ความมั่งคั่ง การทำงานล่วงเวลาคือการแลกเวลาที่มีค่าที่สุดของคุณ กับเงินค่าแรงที่ถูกเก็บภาษีสูงครับ ความจริงที่โหดร้ายและขาดทุนโอกาส เมื่อคุณใช้เวลาที่มีจำกัดไปกับการทำงานล่วงเวลา เพื่อแลกกับเงินก้อนเล็กๆ คุณกำลังพลาดโอกาสในการทำกิจกรรมที่มีมูลค่าสูงกว่ามาก เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ การสร้างธุรกิจเสริมที่มีศักยภาพ หรือที่สำคัญที่สุด คือการจัดสรรเวลาให้กับการลงทุน พลังของดอกเบี้ยทบต้น compounding interest ให้ผลตอบแทนต่อชั่วโมง สูงกว่าค่าล่วงเวลาของคุณหลายเท่า สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้คุณให้ความสำคัญกับเพิ่มมูลค่าต่อชั่วโมงของคุณ ใช้เวลาหลังเลิกงานไปกับลงทุนในตัวเอง และลงทุนในสินทรัพย์ที่ทำเงิน ให้เงินทำงานแทนคุณ มากกว่าการใช้แรงกายของคุณแลกเงินเพิ่มทีละนิดครับ ความเชื่อผิดๆที่ สอง กับดักการใช้ชีวิต สอง เชื่อว่าเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นจะทำให้คุณรวยขึ้น ทุกคนชอบการขึ้นเงินเดือน แต่ความจริงที่น่ากลัวคือ เงินเฟ้อในรูปแบบการใช้ชีวิต Lifestyle Inflation คือสิ่งที่ทำลายความฝันทางการเงินของคนส่วนใหญ่ครับ ความจริงที่โหดร้ายและเป็นความเสี่ยง เมื่อรายได้คุณเพิ่มขึ้น คุณก็มักจะปรับค่าใช้จ่ายให้สูงขึ้นตาม ผ่อนรถหรูขึ้น ซื้อบ้านใหญ่ขึ้น กินข้าวนอกบ้านบ่อยขึ้น คุณจะรู้สึกว่ารวยขึ้น แต่ไม่มีเงินเหลือ เพราะค่าใช้จ่ายขยับตามรายได้ไปอย่างรวดเร็ว คุณจะถูกขังอยู่ในวงจรหนูที่คุณต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรักษาระดับการใช้ชีวิตที่แพงขึ้น สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ใช้กฎทองคำที่ว่า เงินเดือนขึ้นให้นำ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของส่วนที่เพิ่มขึ้นไปลงทุนทันที ให้คงค่าใช้จ่ายหลักของคุณไว้ที่ระดับเดิม และเพิ่มเงินในพอร์ตลงทุนของคุณแทน นี่คือวิธีเดียวที่จะทำให้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้น แปลผันไปเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริงได้ครับ ความเชื่อผิดๆที่ สาม การขาดทุนครั้งใหญ่ สาม เชื่อว่าความภักดีต่อบริษัทเดียว คือกุญแจสู่ความมั่นคงทางการเงิน ในเศรษฐกิจยุคใหม่ ความภักดีต่อบริษัทเดียว มักจะมีต้นทุนที่แพงในรูปของเงินเดือนที่คุณพลาดโอกาสได้ครับ ความจริงที่โหดร้ายและเป็นความจริง โดยเฉลี่ยแล้ว การขึ้นเงินเดือนสำหรับการเลื่อนตำแหน่งภายในบริษัทเดิม มักจะอยู่ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แต่การย้ายงาน job hopping สามารถเพิ่มเงินเดือนของคุณได้ทันที สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์การยึดติดกับบริษัทเดียวทำให้คุณพลาดโอกาสในการเพิ่มรายได้หลักครั้งใหญ่ ซึ่งหมายถึงการขาดทุนตลอดชีวิตการทำงานหลายแสนถึงหลักล้านบาท สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด เปลี่ยนโฟกัสจากการเน้นความภักดี เป็นการเน้นมูลค่าตลาดของตัวคุณเอง จงสัมภาษณ์งานเป็นประจำ แม้คุณจะยังรักงานเดิมอยู่ เพื่อตรวจสอบว่าทักษะของคุณมีมูลค่าจริงเท่าไหร่ในตลาด ความมั่นคงที่แท้จริงมาจากทักษะที่นำไปใช้ได้ทุกที่ ไม่ใช่มาจากคำมั่นสัญญาของบริษัทใด บริษัทหนึ่งครับ ความเชื่อผิดๆที่ สี่ การทำลายพลังทบต้น สี่ เชื่อว่าแค่ทำงานหนักให้พอ แล้วค่อยลงทุนเมื่อมีเงินเหลือเยอะๆ นี่คือความคิดที่ฆ่าโอกาสในการเป็นเศรษฐีเกษียณของคุณตั้งแต่เริ่มต้นครับ ความจริงที่โหดร้ายและเป็นอุปสรรคต่อความมั่งคั่ง การรอให้มีเงินเหลือแล้วค่อยลงทุน คือการพลาดพลังดอกเบี้ยทบต้นในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด คุณกำลังอนุญาตให้ความโลภในการใช้จ่าย เอาชนะวินัยการลงทุน เพราะโดยปกติแล้ว เงินที่คิดว่าจะเหลือ มักจะถูกใช้จ่ายไปกับสิ่งอื่น ๆ เสมอ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ใช้หลักการจ่ายให้ตัวเองก่อน pay yourself first ลงทุนในบัญชีเกษียณของคุณ ทันทีหลังได้รับเงินเดือน ไม่ว่าจำนวนเงินจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ให้เงินก้อนแรกที่คุณลงทุน มีเวลาทำงานนานที่สุด ความสม่ำเสมอในการลงทุน คือพลังที่เอาชนะการทำงานหนักได้ในระยะยาวครับ ความเชื่อผิดๆที่ ห้า สมบัติที่ถูกทิ้งขว้าง ห้า เชื่อว่าการทุ่มเทเวลาให้งานคือทุกสิ่ง แม้ต้องแลกกับสุขภาพและครอบครัว ความเชื่อนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้คนจำนวนมาก มีเงินมากมาย แต่กลับไม่มีความสุขในวัยเกษียณ ความจริงที่โหดร้ายและเป็นต้นทุนที่แพงที่สุด สุขภาพที่ย่ำแย่คือ ต้นทุนทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในอนาคต เงินที่คุณหามาได้จะถูกใช้ไปกับค่ารักษาพยาบาล และการละเลยความสัมพันธ์กับครอบครัวทำให้คุณต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว และความว่างเปล่าในวันที่เกษียณ ความมั่งคั่งที่ไร้สุขภาพและความรักคือความล้มเหลวทางการเงินที่แท้จริงครับ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้มองสุขภาพและครอบครัวเป็นสินทรัพย์ที่ต้องปกป้อง จัดสรรเวลาที่แน่นอนให้กับออกกำลังกายและการพักผ่อน ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน คือการมีอิสรภาพทางเวลา ที่คุณสามารถใช้เวลากับคนที่คุณรัก และดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด การรวยด้วยการทำงานหนักอย่างเดียวเป็นเรื่องที่ยากมากครับ การรวยด้วยการทำงานที่ฉลาด คือการใช้กลยุทธ์ที่ช่วยให้เงินของคุณเติบโตได้เร็วกว่าอัตราเงินเฟ้อ และความเหนื่อยล้าของคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนการทำงานล่วงเวลาเป็นการลงทุน เมื่อคุณควบคุมเงินเฟ้อในรูปแบบการใช้ชีวิต และเมื่อคุณลงทุนก่อนจ่ายใช้จ่าย คุณก็ได้สร้างสมการที่นำไปสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริงแล้วครับ ขอให้คุณนำ ห้า ความรู้นี้ไปปรับเปลี่ยนความคิด และแผนการทำงานของคุณตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนจากการทำงานหนักไปจนวันตาย มาเป็นการทำงานที่ชาญฉลาด เพื่อเกษียณอย่างมีความสุขครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับ ห้า ความเชื่อผิดๆ เรื่องการทำงานหนักแล้วจะรวยเอง สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง. เชื่อว่าการทำงานล่วงเวลา โอ ที คือทางลัดสู่ความมั่งคั่ง สอง. เชื่อว่าเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นจะทำให้คุณรวยขึ้น สาม. เชื่อว่าความภักดีต่อบริษัทเดียว คือกุญแจสู่ความมั่นคงทางการเงิน สี่. เชื่อว่าแค่ทำงานหนักให้พอแล้วค่อยลงทุนเมื่อมีเงินเหลือเยอะๆ ห้า. เชื่อว่าการทุ่มเทเวลาให้งานคือทุกสิ่ง แม้ต้องแลกกับสุขภาพและครอบครัว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ